โซนนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำภารกิจนะครับพิชิต Elite กันนะฮะอย่าไปตามได้คลิปนี้เลยครับก่อนจะเล่นมันก็ฝากไลค์ตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ลุยกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของ ปกติแล้วเนี่ยผมจะเล่นเกมนี้ผ่าน stream วันหยุดนะฮะผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่น ไต่ลงไต่ rank เลยนะครับนานๆทีจะเข้ามาเล่นนะ ก็พอดีว่ามันต้องชนะอีกเกมหนึ่งพอดีนะครับน่าจะเกมหรือสองเกมไปแหละนะครับมันก็จะขึ้น Hyper Class หนึ่งเป็น Elite แล้วนะฮะเดี๋ยวก็ลองดูกันซึ่งซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมได้ Elite ไปแล้วนะครับแต่ว่าพอมันขึ้นซีซั่นสิบเก้าเนี่ย พอไม่ได้เล่นนานมันปรับ rank ลงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่า ว่าจะได้ Elite เลยไหมวันนี้นะครับผม มามามาลุยกัน ภารกิจพิชิต Elite นะครับผม มาแล้วนะครับ ไป เล่นตัวอะไรดีวะเนี่ย ตัวที่จะพาเราขึ้น Elite ได้ อ่ะผม เชื่อในความสามารถของ น้องอามาโจ มาลุย อามาโจเข้าป่าด้วยอามาโจเข้าป่าผู้ผิด ลองดูครับน้อง Tsareena หรืออามาโจนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นตัว top ที่ผมเล่นบ่อยที่สุดนะฮะ แต่ว่าพักหลังนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ไปเล่น ไอ้วะซาเชียนกับ ตัว miraidon ซะเยอะนะครับ แต่ว่าอยู่ในช่วงไต่ rank เมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องหยิบยืมอามาโจมาช่วยก่อน คิดว่าน่าจะ ผ่านไปได้นะครับ เอสเบิร์น มีแท้งเอ้ยโอเคอยู่นะ สายโอเคเลยอะใช้ได้ มาลุยกันครับเอาใจช่วยผมด้วย ภารกิจพิชิต Elite เส้นทางสู่ Elite ไปครับ น้องมังคุด Tsareena เรา เราเข้าป่าเลยครับ อ่ามีคนเข้าป่ากับผมเว้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเก่งคงงะโอ้อย่ามึนดิ อย่ามึนอย่ามึนอย่ามึนอะไรเนี่ย โอ้โห จะมาเล่นผมเฉยเลย ผมอุตส่าห์จองป่าก่อน ผมกดตั้งแต่แกงก้ายังไม่โผล่มาเลยนะเนี่ย โอเค เป็นตัว ออร์เดอร์ตีระยะประชิดนะครับ ใครที่ไม่ถนัดตีระยะประชิดก็เล่นเป็นตีระยะไกลแทน ออร์เดอร์มันมีหลายสายนะครับ ออร์เดอร์มันมีสายตีระยะประชิดกับตีเวทนะครับ ระยะไกล โอ้อะไรของมันเนี่ย เอาไป เพจิรอนครับ อืม เดี๋ยวรอ skill ก่อน ผมจะเล่นท่าเตะรัวนะฮะ ท่ากระทืบแรงครับ แต่ว่าเล็งยากนิดนึง เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ โอเค ไปเก็บพวกเบอร์รี่ก่อนแล้วกันนะฮะ สิบคะแนน โอ้ แถวล่างไม่น่าไปเลย อันตราย ผมมาเก็บโปเกมอนป่าของเขานะครับ ไป ลุย ตีเบาๆ ไปครับ อ่า มาแล้วครับ นี่ทางนี้เลย อืม Triple Axel ครับ เอ้ย งานเข้าละ หนีก่อน หนีก่อน อุ้ย มันเห็นหลังเราไวๆเว้ย มันจะเล่นเราอยู่ เดี๋ยวผมลงไปชูดก่อนดีกว่า แต้มติดมืออยู่ไม่ใช่หรอก กลัว ดีมากครับ สวัสดีแกงก้า แกงก้าเวลขึ้นไวมาก อ่า ฝูงนี่แหละ ตัวเลเวลเราเลยอะ อ่ะ โอเค ไป ไปลุมเขาหรือโดนเขาลุมวะเนี่ย เอาละครับ skill ผมได้ครบแล้วนะครับ ได้เร็วมากนะครับ เลเวลหกก็ได้ครบสองท่าแล้ว มันจะมีการ reset cooldown ด้วยนะครับ เอา เอา skill ได้เร็วขึ้นนะครับ อ่า ขึ้นมาสิบห้าบอลแล้วเว้ย เอาดิ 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 เออ ลงล่างต่อครับ ไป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  เฮ้ยแล้ววะ เออ ตกใจ เรียบร้อย อ้าว เวรกรรมไม่ได้ตี เซ็งเลย อ้าว เฮ้ย มาจากไหนวะ เหมือนมีใครมาคนหนึ่ง เฮ้ย อะไรวะ เอาละครับ มา ลองดู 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 คนเดียวก็ได้ครับ คนเดียวก็ได้ เออ มาแล้วโถ นึกว่าไม่มาช่วยกันซะละ ไปดิ ดีมากครับผม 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 เรียบร้อย ผมไม่ได้เก็บหรอก เกมของงานแม่งเก็บ ตีมาตั้งนาน ป๊าด โดนชิงไปอีก แต่ไป ข้างเดียวกันช่างมันเถอะ เอ้ย โดนเลยอุ้ยอุ้ยเกือบตาย ไปหนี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  โอ้ยเกือบไม่รอด ลืมดูเลยเขาอยู่ไหนกันก็ไม่รู้ครับ มา โอ้โหแม่งมาหลายตัว ก่อนหากำลังเสริมก่อน นะยังไงมาแล้ว เวลแม่งร้อยครับ โอเค ในบอลจะครบสามสิบแล้วครับ โอเค กำลังนัวสนุกเลยอะ เรียบร้อย สุดยอด โดนครับ อืมเข้าไปซ้ำ เรียบร้อย เข้าไปนัวครับ อืมใครไม่รู้อะตีไปก่อน มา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 อืม เอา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  รัวรัวไปดิครับพี่น้อง เลเวลสิบแล้วครับ ทีมเรานำเว้ย เราเว้ยเส้นทางสู่ elite ของเรา ด้วยน้ำมือของน้องอามาโจ น้องมังคุดของเรานี่เอง โอ้โห นัวดีจริงว่ะ แอปโซแอปโซดิ เฮ้ยโดนครับอือหือ อ่าเก็บฝูงนี่ก่อนก็ได้ครับ เอาดิมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว ตั้งหลักก่อนเพื่อนใจเย็น ฟึบกลับเข้าฐานก่อนเร็ว เดี๋ยวงานงอกเพื่อน มาดิ มาแล้วอุ้ยแม่งมากันเพียบเลย มาแล้วครับนี่เอาดิเอาดิเอาดิโซนัวโซนัวโซนัวอืมนัวไปดิ นัวไปดิน้อง ไม่อย่าโดนไปดิครับเอาดิคิวไปดิ ช่วงนี้ช่วงคิวเว้ย ช่วงนี้ช่วงคิวเว้ยอืมเรียบร้อยโดนอีกแล้วครับ โอ้ห้าสิบคะแนนครับ อย่าได้ชูดเลยครับ คะแนนพุ่งอะบอกแค่นี้เลย เอาดิ เอ้ย โอ้โหแม่งเล่นผมก่อนเลย มาถึงแม่งก็ใส่ผมยับเลยอะ บนไม่ได้ก็ล่างสิครับรออะไรอะ หวังว่าจะไม่มีใครอยู่ข้างล่างนะเว้ย ใช่ไหม แม่งรู้ทันแม่งตามมาแล้วแม่งตามมาแล้วห้าสิบ ขอก่อนแล้วกัน โอ้โหอย่างนานอย่างนาน อ่าแล้วครับผมจัดไปแล้วห้าสิบครับอู้สุดยอด มาครับ เก็บกินแบบนิ่งๆ มีคิวบ้างอะไรบ้างครับ ตามกระแส วับเข้าให้อีกสิบคะแนน เฮ้ยสองป้อมเท่ากันแล้วว่ะทำไปเล่นไปนะฮะ เมื่อกี้ยังนำอยู่ดีๆเลยนะฮะ โดนครับวิ่งเข้ามาทะเลอร์ทะล่า ทะเลอร์ทะล่ามาก็โดนอีกครับอืมทะเลอร์ทะล่ามาก็โดนเฮ้ยโดนลุม เฮ้ยโอ้โหโดนลุมครับ บ้าเฮ้ย โอ้โหโดนครับแม่งมาสาม โอ้โหแม่งไปเรียกพวกมาฮะไอ้เวนเอ้ย เกือบตาย เอาดิต้องชนะเดี๋ยววะ เฮ้ย สองตัวเลยเหรอ ไปดิ เลยคู่ซ้อมคู่ซ้อม ซ้อมมือไปก่อนเออ ไป ไปเอ้ย กลับไปเอาใหม่ มามามาสองป้อมเท่ากันคือมันสูสีมากอะ่ะ เดี๋ยวดูตอนมันเด้งขึ้นมาก่อนว่ามันจะให้ใครนำ เมื่อกี้ผมก็ไม่สังเกตเลย คะแนนใช่ไหม รอก่อน สี่สามสองหนึ่งไป เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ยพลาดอย่างแรง ไอเราก็เล็งไว้ซะอย่างดีเลย พวกดักอยู่สองตัว อืมจะเอาคะแนนสักหน่อย จะเป็นผู้ทลายป้อมสักหน่อย อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ดูดิมันจะไปตี เลคอซ่ากันไหมอ่ะ เฮ้ยโดนแล้วลูคาริโอเออ แถวล่างดีว่ะแถวล่างแม่งโคตรเจ๋งอ่ะ เฮ้ยตีเลคอซ่ากัน เร็ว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 ตีเลคอซ่ากันนะ เร็วไม่ไม่ใครตีเลคอซ่าเลยวะ เร็ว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  โอ้ตีคนเดียวก็ได้วะ เออเอาดีมาแล้วเออ มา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  ดีมากครับผม อ้าวเรานำห่างครับเพราะเราตีได้สองป้อมเลย เฮ้ยมาดิช่วยกันหน่อยดิ เออเร็ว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 นิดเดียว เออ โอ้โหเราไม่ได้เป็นคนเก็บอ่ะเนี่ยเสียดายมาก อีวาพาเลสเป็นตัวเก็บนะฮะ แต่โอเคครับ สี่สิบสี่ แล้วก็ซ้ำด้วยครับอืม ไอ้พวกขวางทางขวางหน้าขวางตา ขวางธงขวางทางโดนอีกครับโดนอีกครับโดนอีกครับรออะไรอ่ะ เออ โบก็ให้ครับ นี่ครับ เจอสเต็ปแถวหน้าครับ มาคนละตัวเพื่อน เอาดิ อามาโจสายลุย ฟืบหกคะแนน จัดไปอีกหนึ่ง มาดิ โอ้เรียบร้อยครับ อ่ะ โอเคชนะครับ Elite เว้ย ฮู้ น่าจะได้เกินร้อยคะแนนอยู่ แต่ไม่น่าจะได้ เอ็ม วี พี เพราะมีคนที่ตีได้เยอะกว่า คะแนนน่าจะขาดอะ ขาดไหมจ๊ะ ห้าร้อย หูย ได้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนครับ แต่ว่าผมคิวได้แค่ห้าตัวไง อืม ถือว่าทำสกอร์ คือผมมาเน้นทำสกอร์ครับ อ่ะ ทำสกอร์ได้สูงสุดนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ค่อยได้คิวอะไร อ่ะ โอเค ชนะเว้ย นี่ เส้นทางสู่ Elite class ห้า เอ้ย เล่นตั้งนานเพิ่งจะ Elite นะฮะ ก็อีกสักพักนึงเลยครับ กว่าจะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะ อ่ะ ก็ต้องค่อยๆเล่นไปเรื่อย ไม่ค่อยได้เล่นนานด้วย โอ้โห อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ เจอกันใหม่รอบ